เราหายไปนานในในวงการไทยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ เอ๊ะจะพูดยังไงจะคุยยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแก้ๆกังๆไปหมดเลย ช่วงกลับมาครั้งแรกก็ไปรับงานเป็นแบบพิธีกรรายการบันเทิงตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นก็มีอ่ารายการพี่หอย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
สารแนเขาติดต่อมาบอกว่าเนี่ยมีรายการตลกหกเขมรนะเป็นรายการแบบมาเล่นเกมกันแล้ววันนั้นก็เลยไปด้วยความเหมือนอัดอั้นอะเหมือนไม่ทำงานมานานอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไปเกมโชว์เลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปเล่นเต็มที่ซะจนกลายเป็นฮาไป
อ่าฮะ อ่า
มันยากอะตรงที่หนูยังไม่รู้ว่าต้องรับมุกยังไง แล้วบางครั้งก็แบบที่เล่นๆไปมันก็แบบจะตลกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
เวลาบางครั้งเราไปทำงานเราไปคิดถึงเรื่องว่าทำไมเราไม่ทำให้ดี ไปคิดถึงตรงนั้นแล้วเราจะแบบลืมไปว่า
อือฮึ
เอ้ย เราต้องกลับมาให้ได้ หาแบบความสุขให้เจอในปัจจุบัน
ครับ
ถ้าเกิดเรายังไม่มีความสุขนะตอนนี้มันก็แบบไม่รู้ว่าจะไปหาตอนไหน การมีความสุขในตอนนี้มันก็เหมือนแบบทุกทุกอย่างที่เราทำทุก moment น่ะก็ให้ใจกับมันให้ให้ให้
เต็มที่
passion กับมันในในทุกอย่าง มันเหมือนปลงปลงนิดนึงอะคะแต่ว่าทุกครั้งที่ปลงได้จะมีความสุขแล้วอะ
เข้าใจ